พี่ๆครับวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับปรุงดินเก่าให้มันกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับพวกนี้จากคลิปก่อนนะครับก็คือปรุงจากดินเก่าให้กลับมาใช้ใหม่นะฮะซึ่งผมก็ทำแล้วใครที่ดูไม่ทันนะครับหรือมาเริ่มดูใหม่ผมในคลิปนี้ก็สามารถดูและทำตามกับผมได้เลยตัวนี้ ตากล้องมาดูใกล้ๆเลยครับก็จะเห็นว่าเป็นดินเก่าจริงๆคืออ่าเราก็เคาะออกมาจากกระถางนะครับหรือถุงปลูกเก่าเนาะนี่เห็นไหมฮะระบบรากเต็มเลยนะครับเราก็แค่ทำให้มันแตกๆหน่อยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราปรุงดินดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่นะครับอินทรีย์วัตถุเพิ่มหรือแม้กระทั่งนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเพิ่ม ถ้าไปปลูกนะครับก็ได้อยู่แต่มันจะโตได้นะครับไม่ดีเราต้องใส่ธาตุอาหารเพิ่ม โรยๆลงไปแบบนี้นะครับ แค่พอประมาณนะครับหรือจะประมาณหนึ่งในสี่ก็เพียงพอแล้วนะครับ และทีนี้ถ้ามันใหญ่มากให้เรากดบี้แบบนี้ ถามว่าปุ๋ยคอกแห้งได้ไหมได้นะครับตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกแห้งแล้วนะครับ ถ้าใครที่แห้งไม่สนิทเราต้อง อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายไปต่อไปนะครับ เนี่ย แล้วถ้าใครถามว่าถ้ามีแกลบเผาสามารถใส่ได้ไหมใส่ไปเลยนะฮะแต่ถ้าใหม่ก็ต้องรอฟังนะครับหรือถ้าเป็นแกลบดิบสามารถใส่ได้ไหมไม่ได้นะครับให้ไปหมักก่อนดีกว่าไม่งั้นนะต้นมันจะไม่สวยแบบนี้นะครับสังเกตดูนะ ดินผมกระติ้วเดียวเนี่ย และตอนนี้มันคือฤดูร้อนนะครับเห็นไหมครับว่าผักสดชื่นมากเลยนะครับ คุณต้องปรุงดินแบบนี้ก่อนนะครับมันถึงจะเป็นขั้นตอนนั้นได้ เห็นไหมฮะ เนี่ยทำแค่นี้แหละทำเกษตรไม่ได้ยากแต่ให้เราเข้าใจบางคนไปใช้ดินสำเร็จรูปดินถุงนะครับ ก็ต้องปรุงก่อนถ้าคุณเอามาปลูกอ่ะหลายคนมันไม่โตแบบมันไม่โตแบบคุณเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยโตทุกต้นเลยนะเนี่ยดูเคล เนี่ยได้หมดเลยอันนี้ขึ้นช่ายนะครับเนี่ยแค่นั้นเอง ถ้าเป็นดินถุงนะครับมันจะมีพวกอ่าพวกขุยมะพร้าวนะครับแกลบดิบหรือแกลบเผาหรือใบไม้อะไรก็แต่เยอะแต่มันยังไม่ถูกย่อยสลายมันก็จะเป็นอีก part หนึ่งวิธีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับหรือว่าแนะนำในครั้งต่อไป นะครับแล้วก็ตักใส่แบบนี้ ดินเก่าอย่าทิ้งผมบอกเลยดินเก่าอย่าทิ้งทิ้งทำไมของดีๆนะครับไอ้พวกนี้ก็จากดินเก่าหรือดินใหม่ก็มีวิธีทำแบบดินใหม่ยิ่งดินเก่ายิ่งง่ายเลยนะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้ ใส่ให้เต็มนะครับเมื่อเรารดน้ำมันจะยุบลงไปเอง อ่ะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นแกลบไม้หมายถึงแกลบเผาหรือแกลบดำนะครับไม้ยูหรือปุ๋ยคอกที่ไม่ได้แห้งสนิทหรือไม่ได้หมักนะครับให้เราทำแบบนี้แหละ นะฮะ และทีนี้ คุณก็รดน้ำเปล่าตามแบบนี้เฉยๆ หนึ่งวันสองวันสามวันจนถึงห้าวันนะครับ สามถึงห้าวันเนี่ยคุณค่อยนำพืชมาปลูกต้นกล้ามาปลูกลงไป แต่ถ้าแบบของผมนะครับ มีการหมักแล้วหรือแห้งแล้วเนี่ยของผมใช้แห้งๆนะแต่ผมมั่นใจนะครับด้วยวิธีการเก็บรักษาของผมนะครับก็สามารถปลูกได้อันนี้ก็ทำเสร็จแบบนี้ก็ปลูกได้เลย คือทำไมต้องให้รอบางครั้งนะครับต้องรอสามวันห้าวันเพื่ออะไรเพื่อให้ดินนะครับมันคลายความร้อนด้วยการรดน้ำนะครับ แล้วให้มันเซ็ตตัวพอเซ็ตตัวแล้วนะครับ พอไปปลูกนะครับมันก็จะไม่มีความร้อนก็สามารถปลูกพืชได้ เห็นไหมครับวันนี้ผมก็พาพี่น้องนะครับมาดูวิธีการทำเกษตรง่ายๆแต่ต้องทำตามผมตามขั้นตอนนี้นะไม่ใช่ว่าเราดัดแปลงว่าเอาดินสำเร็จรูปมามันก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะให้ไปหลังจากนี้อีกอ่ะกดติดตามไว้ละกันเพราะว่า อ่าผมอันนี้ผมให้ดินเก่ากลับมาใช้ใหม่นะครับดินเก่ากลับมาใช้ใหม่มันก็จะเป็นลักษณะของแบบนี้นะแบบนี้ไปปลูกพืชยังไงก็สวยนะครับแต่ตัวนี้ผมใช้นะครับถุงปลูกของถุงแสนดีนะข้อดีคืออะไรนะครับตัวนี้มันจะเร่งโตได้ดีมากเพราะอะไรหนึ่งสังเกตไหมครับไม่มีรูตรงก้นกระถางเวลาที่ผมรดน้ำไป น้ำซึมไหลออกได้อย่างช้าๆและอย่างพอดีและด้านข้างนะครับด้วยการเป็นการถักทอนะครับเนี่ย จึงทำให้นะครับอากาศถ่ายเทได้มันจะไม่เหมือนอ่า ถุงพลาสติกหรือว่าเป็นกระถางพลาสติกแบบนี้นะครับมันก็จะร้อนกว่าด้วยนะฮะจึงทำให้พืชนะครับกระถางดินนิดเดียวเนี่ยโตดีนะครับ และถ้าใครอยากสั่งไปใช้นะครับถุงปลูกตัวนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าขนาดห้าคูณแปดจะถุงใบเท่านี้ ตัวนี้ ห้าคูณสิบเอ็ดนะครับ ถ้าใครอยากได้ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้เป็นแปดคูณสิบห้านะครับ ส่วนตรงนี้สิบคูณยี่สิบนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะ เนี่ย นี่สามารถปลูกสลัดได้ปลูกสะระแหน่ได้นะครับตัวนี้สามารถปลูกต้นหอมได้นะครับจริงๆมันปลูกได้หมดแหละนะครับแล้วก็นี้ปลูกเคลได้เลยนะครับหรือใครอยากจบๆครั้งเดียวเคลต้นใหญ่ๆแบบนี้เห็นไหมฮะก็สิบคูณยี่สิบ อันนี้ผมจะบอกว่า ยิ่งใหญ่มันยิ่งดีอยู่แล้วแต่บางครั้งนะครับอย่างเช่นสลัดเนี่ยใส่ดินนิดเดียวนะครับกระจิ้วเดียวเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย และทีนี้เราเก็บเกี่ยวแล้วก็ตัดแล้วก็มาทำในวิธีที่ผมบอกที่ผมพาทำนะครับก็ได้เลย แค่นี้วันนี้เอาแค่นี้ก่อนวันหลังเดี๋ยวให้สูตรใหม่ๆอีกรับรองสวยแน่นอนร้อนก็ไม่กลัวถ้าเราเข้าใจถุงแบบนี้ร้อนเราย้ายได้นะครับหน้าร้อนสู้แดดทั้งวันแบบเหมือนที่ผมพาทำก่อนนี้ไม่ได้หน้าหนาวมันจะอีกแบบหนึ่งหน้าร้อนจะอีกแบบหนึ่งหน้าฝนจะอีกแบบหนึ่งกดติดตามไว้ สาระดีๆของการชอบปลูกต้นไม้เนี่ยผมมีให้แน่นอนเพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการปลูกสวนครัวนะครับไว้กินเองแบบไม่ใช้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้แน่นอนครับขอบคุณครับ